I walk the fire with you.
รูบี้วิ่งตาม เอาแล้วครับตอนนี้ศึกประชันแมว EP 6หรือเปล่า น่าจะ6แหละ
หรือ8
6 6 8หรือลง6 6วันนี้รูบี้กำลังวิ่งตามไวท์ซ็อกที่มันกำลังจะไปจัดการเจ้าส้มจิ๋ว
อยู่ในใต้รถ
ไวท์ซ็อกอยู่ใต้รถครับทุกคนครับเฮ้ยจังหวะนี้รูบี้ จะโจมตีไวท์ซ็อกหรือไม่ไวท์ซ็อกไม่รู้ตัวครับ เอาละครับไวท์ซ็อกเดินอย่างไร้เยื่อใยส่วนรูบี้
เดินไปแบบรวดเร็ว
มันจะโจมตีครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับรูบี้กับไวท์ซ็อกโอ้ยไม่เห็นเลยมานี่
รูบี้เข้ากาดครับโอ้โห โอ้โหโอ้โหรูบี้วิ่งไล่โอ้โหสุดยอดเลย
อย่างมันเลยครับน้องๆ ไปไหนนะครับโอ้โหโอ้โหรูบี้วิ่งไล่โอ้โห โอ้โหสุดยอดไปเลยจังหวะนี้รูบี้ก็ ปีนเข้าบ้านไปแล้วครับ มันจะไปไล่ไวท์ซ็อกต่อนะครับ โอเคศึกประชันแมว EP 6 ขอจบไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย